เขากันเลยครับ
โอ้นี่ครับเทียบสัดส่วนครับ170เท่ากันครับน่าเสียดายครับจากไปแล้วครับ
แม่ไต่ซ้ายสวยเลยครับก้าวหน้าครับ โอ้โหวันนี้ได้เปรียบเรื่องของความหนาเลยเห็นชัดเลยครับ
โอ้เดินขู่เลยครับ หมัดแหม ปกตินี่ก้าวหน้าไม่ใช่มวยหมัดนะครับ <laughs> ถ้าว่ากันว่าแบบมวยไทยก็คือมวยฝีมือแหละครับ ส่วนรองสำนางนี่ไม่แน่จริงไม่มาครับ โอ้ยเสียบครับ โอ้ตีแบบจิกๆนะครับก้าวหน้าครับ
โอ้ทีต่อทีคำต่อคำนี่เห็นเลยครับก้าวหน้านี่แรงกว่าครับ
โอ้เป่าปากเลยครับรองสำนาง โอ
โอ้โห้
แหม่สวนคืนทันทีครับรองสำนาง โอ้
โอ้โห
หมัดซ้าย
แม่จะเข้าหายังไงดีครับลองสำนางครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ต้องดูดีๆ เช็คระยะดีๆครับ
การต่อยกับก้าวหน้านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
โอ้โหซ้ายนี่หวดโครมโครมเลยครับ เกี่ยวได้ ยังไม่มีออกแข้งซ้ายครับ โอ้โหหัวแต่ละทีนี่กองเชียร์นี่เฮตึมเฮตึมครับ
โอ้ช่วงบนนี้ยังหนาเลยครับก้าวหน้าครับ โอ้โห หัวซ้ายอีกแล้ว
แหมเหมือนไปเพิ่มพลังให้กับ รองสำนางเลยหรือเปล่าครับ
ก็อย่างว่าครับมวยซ้ายมวยขวาครับดูจังหวะดีๆครับ โอ้โห
ตรงนี้เวียงครับไม่มีอะไร
โอ้ลองสำนางหนักใจครับสีหน้านี่แสดงออกได้ชัดเจนครับ แหมจะกวาดแต่ยังกวาดไม่ลงครับก้าวหน้า
โอ้โห ออกซ้ายแต่ละแข้งนี่ แหม หนักๆแรงๆครับน้องเบียร์หรือว่าก้าวหน้า
โอ้ดูไล่แขนครับดู
โอ้โห
โอ้โห ล็อกอยู่เลยครับ
เก่าด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ขยับจะออกยังไม่ออกครับลองสำนาง ซ้ายยังไปปลายครับ
โอ้
หวดซ้ายอีกแล้ว
ซ้ายอีกแล้ว ไม่ได้แล้วครับ อ่ะท้าทายครับก้าวหน้าบอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้ครับ
โอ้โห
นี่ โอ้ยแต่ละแข้งนี่
แม่มาแบบหนักแรงครับอาวุธของก้าวหน้าวันนี้ ดึงจังหวะสวยครับ
โอ้ยมอนยันหลักครับ โอ้โดนถีบก้นจำเบ้าเลยครับลองสำนาง
แม่เริ่มจะซ้ายผ่านตลอดเลยครับก้าวหน้าครับ
ไม่ต้องเปิดไฟแล้วครับ
ขวาไม่กล้าออกแล้วครับลองสำนางเอามีหมัดมาครับ
โอ้โหดูครับ กระชากนิดเดียวครับ
แต่ใจอาจจะหล่นไปอยู่ตาตุ่มหรือเปล่าครับลองสำนาง
โอ้ มาปล่อยกับก้าวหน้านี่จะมาปอดไม่ได้นะครับลองสำนางครับ
โอ้โหมาเลยครับแข้งซ้ายครับ กัดฟันเดินเข้าหาครับเจอซ้ายอีกแล้ว โอ้แล้ววันนั้นนี่ก้าวหน้าขนกองเชียร์มาเพียบด้วยนะครับ
เดินไปโดนเลยครับลองสำนาง
แหมฟังเสียงกองเชียร์ครับ
โอ้มาแต่ละทีนี้โอ้โหโอ้โหกันเลยครับ
แม่ลองสำนางไม่เจ็บแต่ว่ากองเชียร์นี่เจ็บครับ โอ้โหแทนเลย ขยับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับลองสำนางครับฟันศอกยังไม่ถึงครับก้าวหน้ารวบไว้
โอ
โอ้โห
้ยเต็มแข้งครับโอ้อีกแข้งหนึ่งครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดาโดนนี่มีสิทธิ์แขนหักแขนร้าวเลยนะครับ
โอ้ ลองสำนานนี่แขนแทบห้อยครับดูครับ กัดฟันสวนครับโอ้ยังกวาดไม่ลงครับวันนี้
โอ้โห
เอาแล้วครับ <laughs> จนได้ครับ
มาแล้วครับจอมเถนกวาดลานครับตัวจริงเสียงจริง ไปนะครับแข้งซ้าย ทำยังไงดีครับลองสำนาง บิดครับลูกนี้เหลี่ยมมวย ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นมา
โอ้ คิดเยอะเลยครับลองสำนางครับจะทำยังไงดีครับ โอ้การแข้งซ้ายก้าวหน้าไม่อยู่เลยครับ
โอ้โหการไม่อยู่มันก็ต้องอยู่แบบนี้เลยครับ รูปเกมแบบนี้เลยครับ ดันดันแน่ต้องปล่อยครับ
ยังครับ <laughs> ขนาดแกซ้ายอย่างเดียวนะครับ อ่ะแม่ได้ศอกมาทีนึง <laughs> พลิกเทลงไปอีกครับ โอ้โห
แม่เตะแต่ละทีนี่สั่นสะเทือนวงการจริงๆครับแข้งซ้ายของก้าวหน้าเอามีศอกครับลองสำนางครับ
สู้ครับ
ต้องปิดไฟหน้าเดินชนเลยครับแบบนี้ อ้าวเดินเข้ามายังหาจังหวะไม่เจอครับ น่ะมียับซ้ายครับลองสำนางในขณะที่ก้าวหน้าเริ่มจะสบายๆแล้วครับ
ซ้ายมาอีกแล้วครับซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหซ้ายข้างเดียวจริงๆครับก้าวหน้าครับ ขวานี่มีไว้ยืนค้ำเฉยๆครับ
เข้ามาใกล้ก็หวดแบบนี้เลยครับ จังหวะนี้เสียไปหมดเลยครับลองสำนางครับวันนี้ โดนอีกแล้วครับซ้ายบอกว่าสูงหน่อยเพื่อน
กระจับครับก็จะว่ากันไปก็ไม่ผิดกติกานะครับแต่ก็ไม่ควรทำครับ ซ้ายหลุด
อ้าวโอ้ยโดนบ้างครับก้าวหน้าครับ เริ่มมีมาแล้วครับแข้งขวาครับลองสำนาง
โอ้แข้งซ้ายดีดเข้าไปครับ จิ้มซ้าย อ้าวสู้วงในครับลองสำนาง
โอ้โหนานๆมาทีครับ ต้องฉวยโอกาสให้เยอะที่สุดเลยครับลองสำนางครับวงใน เดินเบียดเข้าไปครับลองสำนางครับ
แม่ ฝีมืออีกแล้วครับก้าวหน้าครับโชว์สายตาครับเตะซ้ายหลุดครับ
โอ้แต่ลองสำนางก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ก้าวหน้าแล้วครับ จะปั้นเกมยังไง
โอ้มีดักซ้ายครับ
บิดมา
ก็ทำเหมือนง่ายเลยครับโอ้ก้าวหน้าครับ
จะทำยังไงครับลองสำนางครับโอกาสยังไม่ปิดครับ แต่ว่าก้าวหน้าก็ไม่ยอมเปิดโอกาสให้ นี่ครับแข้งซ้ายก็ออกมาเรื่อยๆโอ้โหเจ้อศอกครับ
โอ ย นี่แหละครับทะเลอร์ทะล่าครับลองสำนาง แม่โอ้โหดูโหนกแก้มด้านขวานี่บวมเลยครับลองสำนาง
แข้งขานี่อ่อนไปหมดเลยครับ
แล้วก็ไม่มีปัญหาครับก้าวหน้าสจ.ต้องประจีนครับเนี่ยจอมเถนกวาดลานจากนครศรีธรรมราชครับคว้าชัยไปได้ครับ